แล้วก็เอาไปกินกับเมี่ยงกับลาบกับก้อยก็แซ่บเบิดซุอย่างซุแนวนั่นแหละค่ะ ผักทุกชนิดกินอิหยังก็ถืกไปเบิดนะคะ กินกับเมี่ยงแซ่บแฮง แล้วก็เอาไปเฮ็ดยำก็แซ่บนะคะ ใส่ผักเคล ผักเคลเจริญเติบโตมากๆแล้วนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ ผักเคล สวัสดีค่ะ มื้อนี้นิชาสิพามาอัปเดตผักเคล ผักเคลโตขนาด ถืกใจเขาคือกันนะคะ ก็ชอบแดดรำไร ไม่ชอบแดดมาก ไม่ชอบน้ำมาก เอาพอเย็นๆ อาจสิขมุกขม่อมนิดนึงนะคะ แต่ว่าผักเคลก็ยังดูสวย อันนี้เป็นลูกๆของผักเคล แปะเบี้ยใหม่แล้วก็เจริญเติบโตนะคะ เอามาอัปเดตเป็นระยะระยะนะคะ ตอนนี้สามารถที่จะย้ายกระถางไปสู่กระถางที่ใหญ่กว่านี้ได้แล้ว อีกประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ถืกใจเขาคือกันนะคะ ก็ชอบแดดรำไร ไม่ชอบแดดมาก ไม่ชอบน้ำมาก เอาพอเคลเยอะๆ เพราะว่าบ่มีกลิ่นฉุนนะคะ กินแซ่บแฮงค่ะ นี่นะคะ ผักเคลนะคะ คุณประโยชน์มากมายนะคะ เป็นผักที่ถือว่าผักเคลเจริญเติบโตมากๆแล้วนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ ผักเคล สวัสดีค่ะ มื้อนี้นิชาสิพามาอัปเดตผักเคล ผักเคลโตขนาดกระถาง 3 นิ้วนะคะ เห็นบ่คะนี่ค่ะ ต้นใหญ่ต้นน้อยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่านี่ค่ะ ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยนะคะ เกิดพร้อมกัน แต่ก็มีต้นสมบูรณ์ ต้นบ่สมบูรณ์ก็แล้วแต่เนาะค่ะ สดงดงามอยู่นะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ นิชาก็เอามาให้ชม ผักเคลกินแล้วดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ประมาณนะคะ แล้วนี่ก็คือมวลหมู่เพื่อนๆของเขานะคะ เพื่อนของผักเคลต่างๆนะคะ ตอนนี้เขาก็โตมากแล้ว นี่ดูนะคะ โตมากแล้วนะคะ ซ้ำๆกันละ ใส่กระถาง 3 นิ้วตั้งนานแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างก่อน คือย้ายมาใส่กระถาง 3 นิ้วแล้ว ตอนนี้ก็ใหญ่เกินแล้วดีมีประโยชน์นะคะ เป็น เอาไปปั่นกินกะแซ่บนะคะ ปั่นกินกะแซ่บค่ะ สดงดงามอยู่นะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ นิชาก็เอามาให้ชม ผักเคลกินแล้วดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ชาก็เอาผักเคลมาฝาก ผักเคลสวยๆนะคะ ชมแล้วชมอีก ชมแล้วชมอีก มาดูการอัปเดตนะคะ กระถาง 3 นิ้วเริ่มปกคลุมหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ อันนี้ย้ายไปถืกใจเขาคือกันนะคะ ก็ชอบแดดรำไร ไม่ชอบแดดมาก ไม่ชอบน้ำมาก เอาพอใส่กระถาง 3 นิ้วตั้งนานแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างก่อน คือย้ายมาใส่กระถาง 3 นิ้วแล้ว ตอนนี้ก็ใหญ่เกินประมาณนะคะ แล้วนี่ก็คือมวลหมู่เพื่อนๆของเขานะคะ เพื่อนของผักเคลต่างๆนะคะ ตอนนี้เขาก็โตมากแล้ว นี่ดูนะคะ โตมากแล้วนะคะ ซ้ำๆกันละเลยนะคะ ในกระถาง 3 นิ้วค่ะ เคลปลูกนำดินนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มาตอนค่ำๆ อาจสิบ่ชัดเจนแน่ แต่ก็จะเอามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวมื้อใหม่สิเอามาถ่ายให้เห็นตอนกลางวันกลางวัน ชาก็เอาผักเคลมาฝาก ผักเคลสวยๆนะคะ ชมแล้วชมอีก ชมแล้วชมอีก มาดูการอัปเดตนะคะ กระถาง 3 นิ้วเริ่มปกคลุมหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ อันนี้ย้ายนะคะ ผักเคลมีประโยชน์นะคะ กินแล้วดีมีประโยชน์ นิชามานำเสนอค่ะ นี่นะคะ กินนำกะสิบ่ทันนะคะ ดูดูดู สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ผักเคลปลูกเยอะแยะเลย กำลังโตในกระถาง 3 นิ้วนะคะ ปลูกก็ง่ายนะคะ แล้วก็เด็ดกินเด็ดกินนะคะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นกับ ค่ะ ผักเคลปลูกเยอะแยะเลย กำลังโตในกระถาง 3 นิ้วนะคะ ปลูกก็ง่ายนะคะ แล้วก็เด็ดกินเด็ดกินนะคะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นกับ เนาะนี่คือกระถางผักเคลนะคะ มาในยามมืดๆค่ะ6 โมงกว่าไปแล้วนะคะ แต่ผักเคลก็ยังดูสวยงามอยู่นะคะ เป็นกลางวันสดๆก็คงสิสวยแห้งอยู่เนาะค่ะเนาะดีเลยนะคะ ในกระถาง3 นิ้วค่ะเคลปลูกน้ำดินนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มาตอนค่ำๆอาจสิบ่ชัดเจนแน่แต่ก็จะเอามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวมือใหม่สิเอามาถ่ายให้เห็นตอนกลางวันกลางวันสดงดงามอยู่นะคะ นี่นะคะ ดูนะคะนิชาก็เอามาให้ชม ผักเคลกินแล้วดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ สวัสดีค่ะมื้อนี้นิชาเอาผักเคลมาฝากนะคะ เป็นการอัปเดตผักเคลที่ว่าอนุบาลเอาไว้แล้วก็ย้ายกระถางมาสู่กระถาง3 นิ้วมื้อนี้นะคะในกระถาง3 นิ้วประมาณนะคะแล้วนี่ก็คือมวลหมู่เพื่อนๆของเขานะคะ เพื่อนของผักเคลต่างๆนะคะ ตอนนี้เขาก็โตมากแล้วนี่ดูนะคะ โตมากแล้วนะคะ ซ้ำๆกันละนะคะ ผักเคลมีประโยชน์นะคะ กินแล้วดีมีประโยชน์นิชามานำเสนอค่ะนี่นะคะ กินนำกับสิบท่านนะคะ ดูดูดูสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะมาใส่กระถาง3 นิ้วตั้งนานแล้วนะคะเดี๋ยวให้เบิ่งขังก่อนคือใหญ่มาใส่กระถาง3 นิ้วแล้วต้นนี้ก็ใหญ่เกิน มุมผักเคลนะคะ เอาบรรยากาศยามเย็นๆแล้วก็มุมผักเคลนะคะ มาให้ชม อันนี้เป็นลูกๆของผักเคลแปะเบี้ยใหม่แล้วก็เจริญเติบโตนะคะเอามาอัปเดตเป็นระยะระยะนะคะ ตอนนี้สามารถที่จะย้ายกระถางไปสู่กระถางที่ใหญ่กว่านี้ได้แล้ว อีกประมาณ1 อาทิตย์นะคะเย็นๆอ่ะสิขมุกขม่อมนิดนึงนะคะ แต่ว่าผักเคลก็ยังดูสวยใส่กระถาง3 นิ้วตั้งนานแล้วนะคะเดี๋ยวให้เบิ่งขังก่อนคือใหญ่มาใส่กระถาง3 นิ้วแล้วต้นนี้ก็ใหญ่เกินค่ะกระถาง3 นิ้วนะคะ เห็นบ่คะนี่ค่ะต้นใหญ่ต้นน้อยนะคะก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่านี่ค่ะก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยนะคะ เกิดพร้อมกันแต่ก็มีต้นสมบูรณ์ต้นบ่สมบูรณ์ก็แล้วแต่เนาะค่ะนิชาก็เลยนำผักเคลที่เป็นน้องที่กำลังเจริญเติบโตในกระถาง3 นิ้วมาให้ชมนะคะ นี่ค่ะผักเคลกำลังสวยกำลังงามเลยนะคะผักเคลค่ะ นำผักว่าที่สีอยู่ในกระถาง3 นิ้วอีกแล้วนะคะอาจจะได้ขยายต่อไปนะคะ กินกันบ่เบื่อเลยค่ะนิชาเอาผักเคลมาฝากนะคะ กินแล้วดีมีประโยชน์เอาปั่นเด้อปั่นกินแซ่บดีบ่ขิวบ่ฉุน ถ้าเอาไปผัดนะคะ เอาลงแป๊บเดียวก็เอาขึ้นเลย มันจะได้รสชาติกรอบๆนะคะ เพราะว่าแล้วก็นอกน้ำแข็งก่อนน้ำค่ะนอกน้ำแข็งน้ำแน่เนาะนี่คือกระถางผักเคลนะคะ มาในยามมืดๆค่ะ6 โมงกว่าไปแล้วนะคะ แต่ผักเคลก็ยังดูสวยงามอยู่นะคะ เป็นกลางวันสดๆก็คงสิสวยแห้งอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะกระถาง3 นิ้วนะคะ เห็นบ่คะนี่ค่ะต้นใหญ่ต้นน้อยนะคะก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่านี่ค่ะก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยนะคะ เกิดพร้อมกันแต่ก็มีต้นสมบูรณ์ต้นบ่สมบูรณ์ก็แล้วแต่เนาะค่ะ อันนี้เป็นลูกๆของผักเคลแปะเบี้ยใหม่แล้วก็เจริญเติบโตนะคะ เอามาอัปเดตเป็นระยะระยะนะคะ ตอนนี้สามารถที่จะย้ายกระถางไปสู่กระถางที่ใหญ่กว่านี้ได้แล้ว อีกประมาณ1 อาทิตย์นะคะ เคลมาฝากนะคะโอ้ผักพืชกินใบนะคะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เป็นผักเคลใบหยองนะคะบ่มีกลิ่นฉุนนะคะ ลักษณะคล้ายผักคะน้าที่เคยเอามานำเสนอแล้วนะคะนี่คือมวลหมู่ตรงที่วางผักเคลเอาไว้นะคะ มื้อนี้นะคะ เอามาตากแดด แต่พอดีฝนตกวางมันไว้นี่ซะเลยเพอขี้คร้านแล่นหลบเข้าหลบออกนะคะ นี่ประมาณนะคะ แล้วนี่ก็คือมวลหมู่เพื่อนๆของเขานะคะ เพื่อนของผักเคลต่างๆนะคะ ตอนนี้เขาก็โตมากแล้วนี่ดูนะคะ โตมากแล้วนะคะ ซ้ำๆกันละค่ะ ผักเคลปลูกเยอะแยะเลยกำลังโตในกระถาง3 นิ้วนะคะ ปลูกก็ง่ายนะคะ แล้วก็เด็ดกินเด็ดกินนะคะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นกับกินเป็นน้ำผักเคลแซ่บนะคะ นิชาขอบอกเลยว่าปั่นกินเป็นน้ำผักเคลแซ่บมากๆเลยนะคะ ขอบอกเลย ขอบอกเลยว่าแซ่บอีหลีนะคะ นี่เอาให้เบิ่งนะคะ ว่าที่สิอยู่ในกระถาง 3 นิ้วอีกแล้วนะคะ อาจจะได้ขยายต่อไปนะคะ กินกันบ่เบื่อเลยค่ะ นิชาเอาผักเคลมาฝากนะคะ กินแล้วดีมีประโยชน์ เอาปั่นเด้อ ปั่นกิวผักเคลเจริญเติบโตมากๆแล้วนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ ผักเคล สวัสดีค่ะ มื้อนี้นิชาสิพามาอัปเดตผักเคล ผักเคลโตขนาดใส่กระถาง 3 นิ้วตั้งนานแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างก่อน คือย้ายมาใส่กระถาง 3 นิ้วแล้วตอนนี้ก็ใหญ่เกิน สวัสดีค่ะ มื้อนี้นิชาเอาผักเคลมาฝากนะคะ เป็นการอัปเดตผักเคลที่ว่าอนุบาลเอาไว้ แล้วก็ย้ายกระถางมาสู่กระถาง 3 นิ้วมื้อนี้นะคะ ในกระถาง 3 นิ้ว อันนี้เป็นลูกๆของผักเคล แปะเบี้ยใหม่แล้วก็เจริญเติบโตนะคะ เอามาอัปเดตเป็นระยะระยะนะคะ ตอนนี้สามารถที่จะย้ายกระถางไปสู่กระถางที่ใหญ่กว่านี้ได้แล้ว อีกประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ เป็นน้ำผักเคลแซ่บนะคะ นิชาขอบอกเลยว่าปั่นกินเป็นน้ำผักเคลแซ่บมากๆเลยนะคะ ขอบอกเลย ขอบอกเลยว่าแซ่บอีหลีนะคะ นี่เอาให้เบิ่งนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ หลายคนก็คงสิฮู้จักผักเคลนะคะ นิชาก็เอาผักเคลมาฝากนะคะ ผักเคลนี่นะคะ ปลูกง่ายอยู่นะคะ แต่ว่าสิให้งดงามหรือจังใดก็ต้องบำรุงรักษา นี่ค่ะ คือผักเคล ผักเคลต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่แล้วก็สวยงามแล้วนะคะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ แม้ว่าจะมายามเย็นๆ แต่ก็สวยงามนะคะ ผักเคล ผักเคลกินค่ะ ผักเคลปลูกเยอะแยะเลย กำลังโตในกระถาง 3 นิ้วนะคะ ปลูกก็ง่ายนะคะ แล้วก็เด็ดกินเด็ดกินนะคะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นกับนิชาก็เลยนำผักเคลที่เป็นน้องที่กำลังเจริญเติบโตในกระถาง 3 นิ้วมาให้ชมนะคะ นี่ค่ะ ผักเคลกำลังสวยกำลังงามเลยนะคะ ผักเคลค่ะ นำผักเนาะ นี่คือกระถางผักเคลนะคะ มาในยามมืดๆค่ะ 6 โมงกว่าไปแล้วนะคะ แต่ผักเคลก็ยังดูสวยงามอยู่นะคะ ถ้าเป็นกลางวันสดๆก็คงสิสวยแฮงอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กระถาง 3 นิ้วนะคะ เห็นบ่คะนี่ค่ะ ต้นใหญ่ต้นน้อยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่านี่ค่ะ ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยนะคะ เกิดพร้อมกัน แต่ก็มีต้นสมบูรณ์ต้นบ่สมบูรณ์ก็แล้วแต่เนาะค่ะ กันเลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นกับมุมผักเคลนะคะ ผักเคลที่อร่อยนะคะ เด็ดใบเอาไปผัด เอาไปป่น เอาไปยำ เอาไปลาบ อีหยังก็ว่ากันไปนะคะ เอาไปปั่น สวัสดีค่ะ มื้อนี้นิชาเอาผักเคลมาฝากนะคะ เป็นการอัปเดตผักเคลที่ว่าอนุบาลเอาไว้ แล้วก็ย้ายกระถางมาสู่กระถาง 3 นิ้วมื้อนี้นะคะ ในกระถาง 3 นิ้ว ยามเย็นๆ อ่ะสิขมุกขม่อมนิดนึงนะคะ แต่ว่าผักเคลก็ยังดูสวย เคลเยอะๆ เพราะว่าบ่มีกลิ่นฉุนนะคะ กินแซ่บแฮงค่ะ นี่นะคะ ผักเคลนะคะ คุณประโยชน์มากมายนะคะ เป็นผักที่ถือว่ากันเลยนะคะ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นกับมุมผักเคลนะคะ ผักเคลที่อร่อยนะคะ เด็ดใบเอาไปผัด เอาไปป่น เอาไป ยำเอาไปลาบอีหยังก็ว่ากันไปนะคะ เอาไปปั่นมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ หลายคนก็คงสิฮู้จักผักเคลนะคะ นิชาก็เอาผักเคลมาฝากนะคะ ผักเคลนี่นะคะ ปลูกง่ายอยู่นะคะ แต่ว่าสิให้งดงามหรือจังใดก็ต้องบำรุงรักษา มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ หลายคนก็คงสิฮู้จักผักเคลนะคะ นิชาก็เอาผักเคลมาฝากนะคะ ผักเคลนี่นะคะ ปลูกง่ายอยู่นะคะ แต่ว่าสิให้งดงามหรือจังใดก็ต้องบำรุงรักษานะคะ ผักเคลมีประโยชน์นะคะ กินแล้วดีมีประโยชน์ นิชามานำเสนอค่ะ นี่นะคะ กินนำกับสิบ่ทันนะคะ ดูดูดู สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ มาใส่กระถาง 3 นิ้วตั้งนานแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างก่อน คือย้ายมาใส่กระถาง 3 นิ้วแล้ว ตอนนี้ก็ใหญ่เกิน นี่คือมวลหมู่ตรงที่วางผักเคลเอาไว้นะคะ มื้อนี้นะคะ เอามาตากแดด แต่พอดีฝนตก วางมันไว้นี่ซะเลย เพราะขี้คร้านแล่นหลบเข้าหลบออกนะ